สวัสดีนะครับทุกๆคนนะครับ วันนี้เชฟเชาก็มา อัปโหลดคลิปนะครับการปรุงอาหารนะครับ การแสดงวิธีการปรุงอาหารต่อหน้าลูกค้าแบบเทมปังยากิสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ก็คือปรุงไปด้วยนะครับคลุกอาหารไปด้วย แล้วก็คุยกับลูกค้าไปด้วยสร้างสันทนาการนะครับทำให้ลูกค้าเกิดความบันเทิงแล้วก็มีความอร่อยอร่อยในการทานอาหารแบบสดๆคลุกร้อนๆต่อหน้านี่แหละครับทุกๆคนนะอาหารพวกนี้จะเป็นอาหารที่ราคาแพงขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ คือร้านค้าทุกร้านที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารพวกนี้นะครับเขาก็จะมีการบวกกำไรบวกค่าโน่นนี่นั่น คือปกติถ้าปรุงอาหารทั่วไปเหมือนร้านอาหารไทยทั่วไปก็อีกราคาหนึ่งนะครับ พอมาปรุงอาหารแบบนี้ก็จะเป็นลักษณะเหมือนบวกนั่นบวกนี่เข้าไป ราคาก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก 2 เท่านะครับ2เท่าตัวนะครับ แล้วความอร่อยของอาหารก็เท่ากันนะครับ ปรุงข้างนอก หรือปรุงข้างในนี่ก็จะใช้ซอสตัวเดียวกันนะครับ ใช้วัตถุดิบทุกอย่างเหมือนกันนะครับ เครื่องปรุงทุกอย่างเหมือนกันเพียงแต่ว่าการปรุงต่อหน้าลูกค้านี่ก็จะให้ลูกค้าเห็นไปด้วยนะครับ ว่าเราได้ใส่อะไรลงไปบ้างนะครับ ทุกอย่างต้องไม่มีผิดพลาดนะครับกุ๊กทุกคนหรือเชฟทุกคนอย่างเชฟเชาจะต้องเตรียมตัวมาอย่างดีนะครับ ทุกคนมีการฝึกฝนทำซ้ำๆทำอยู่บ่อยๆ อยู่ในตัวนั้นนะครับ อย่างเช่นอาหารซอสที่เราเคยใช้นี่รสชาติจะต้องคงเส้นคงวา เครื่องปรุงทุกอย่างที่เราใช้ในแต่ละวันนี่ครับคือทุกอย่างต้องให้เสมอต้นเสมอปลายไม่งั้นรสชาติมันจะเพี้ยนนะครับ ทุกคนนะอย่างซอสที่ใส่ก็คือมีการปรุงมาแล้วใส่อัตราส่วนมีน้ำตาลเท่าไหร่ มีเกลือเท่าไหร่พริกไทยเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีผงปรุงรสเท่าไหร่ ก็ทุกอย่างมันจะออกมาเป๊ะนะครับ เมื่อใส่ลงไปแล้วจะใส่ประมาณไหนนะครับ อย่างเช่นเชฟเชาใช้ปรุงข้าวผัดนะครับเชฟเชาก็จะคำนวณสีของข้าวนะครับ แล้วก็คำนวณซอสที่ราดลงไปบนข้าวนี่ว่าจะออกมาประมาณความเข้มความจืดประมาณไหน อันนี้เราคลุกทุกวันเราก็จะรู้ครับทุกคนนะ เชฟเชาให้เห็นว่าการปรุงอาหารต่อหน้าแขกเนี่ยต่อหน้าลูกค้าที่เขามานั่งทานต่อหน้าเราเนี่ยมันเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งของอาหารญี่ปุ่นนะครับ ที่เขาทำเงินนะครับทุกคนนะจากการ ค้าขายอาหารประเภทนี้นะครับนะเชฟเชาก็ใช้ความชำนาญนะครับ เมื่อก่อนเราเป็นกุ๊กครัวไทย เราอยู่ในครัวทำอาหารไทยแต่พวกข้าวผัดแกงเขียวหวาน พวกผัดไทย พวกผัดซีอิ๊วพวกนี้นะครับ ก็ได้ประสบการณ์จากตรงนี้มาต่อยอดนะครับ จนกระทั่งออกมาฝึกฝนการพูดคุยต่อหน้าลูกค้า การโชว์สลับกับการ ปรุงอาหาร การใช้เทคนิคต่างๆนะครับ ลูกค้าที่มาทานอาหารในส่วนมากเขาก็จะพิถีพิถันนะครับ ทุกคนนะ บางคนก็เจ้าระเบียบเจ้าละเอียดมากต้องใส่โน่นนี่นั่นต้องคลุกอย่างนั้นปรุงอย่างนี้ต้องอันนั้นไม่เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้เราก็จะต้องตามใจลูกค้าแบบเต็มกำลังทุกคนนะก็เหมือนกับว่าให้จบๆไปเถอะอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าลูกค้าดีๆที่เขาไม่ต้องการอะไรมากรสชาติอร่อยเขาก็โอเคแล้วอันนั้นก็เยอะทุกคนนะอันนี้ให้เชฟเชาให้เห็นว่าการปรุงอาหารประเภทนี้ก็ไม่ถือว่ายากและก็ไม่ถือว่าง่ายนะครับสำหรับคนที่ ทำครัวอยู่แล้วเนี่ยก็ตรงนี้ก็มาฝึกนิดหน่อยนะครับ การพูดจาการโชว์แล้วก็การเล่น ความบันเทิงต่อหน้าลูกค้านะครับเห็นไหมเชฟเชาจะโยนไฟบ้างเล่นไฟบ้างโยนของก็คือปรุงอาหารไปสลับกับการเล่นไฟบางทีก็มี happy birthday นะครับทุกคนมีงานวันเกิดงานแล้วก็ร้องเพลง birthday ก็ทำโน่นนี่นั่นเหมือนแถมของให้กับลูกค้านะครับทุกคนเขาก็จะเกิดความบันเทิงและก็ความอร่อยสนุกสนานในการรับประทานอาหารนะครับทุกคนนะ เห็นไหมเชฟเชาหมุนหมุนไข่แล้วก็เอาไข่ขึ้นบนหัวนะครับไข่นั้นก็บางทีมันก็แตกบนหัวนะครับนะบางทีก็หล่นลงพื้นก็มีไม่ใช่ว่าจะหมายถึงว่าจะโยนขึ้นหัวได้ทุกๆวันนะครับแต่เนื่องจากเชฟเชาโยนอยู่ทุกวันประจำนี้ก็โอกาสที่จะหล่นพื้นนี่ไม่ค่อยมีนะครับทุกคนคำนวณน้ำหนักไข่นะครับคำนวณการหมุนของไข่แล้วก็คำนวณการโยนเนี่ยมันก็จะตรงเป้าคือไปอยู่บนหมวกที่หัวเรานะครับก็จะโยนได้โต๊ะ1ต่อ1ครั้งนะครับถ้าลูกค้าไม่ต้องการ 2-3 ลูกก็โยนแค่1ครั้งนะครับให้เด็กๆได้เห็นว่านี่คือ egg trick นะครับ egg trick หรือ egg roll Japanese egg roll การโยนไข่ขึ้นหัวนะครับแขกชอบนะครับทุกคนนะเขามาทานอาหารประจำนี่ถ้าขาดตรงนี้เขาจะเฮ้ยทำไมไม่โยนไข่หรืออ๋อเราก็ลืมไปจริงๆก็ไม่อย่าลืมหรอกแต่ว่าเขาไม่อยากโยนแล้วก็เอามาโยนให้เขาดูนะครับไข่พวกนี้ก็จะเอามา สลับใส่ในข้าวผัดนะครับเป็นข้าวผัดไข่นะครับใส่ซอสแล้วก็จะมีหัวหอมนะครับมีสับแครอทหน่อยแล้วก็มีหอมเขียวใส่ลงไปในข้าวผัดนะครับซอสที่เราใช้ก็เป็น ซอสญี่ปุ่นเป็นซอส soy sauce เขาเรียกว่าซอสถั่วนี่นะครับ แล้วก็จะมีเนยกระเทียมนะครับใส่ลงไปมีพริกไทยพริกไทยขาวพริกไทยดำนะครับใส่ลงไปในข้าวผัดนะครับข้าวผัดนี้หมายซอสนี่ก็ไม่ใช่หมายถึงว่ามีซอสอย่างเดียวนะที่เราปรุงนะเราก็ยังเอาพวกน้ำตาลเอาพวกซอสปรุงรสนี่ใส่ลงไปในซอสด้วยนะครับเพื่อให้เกิดความกลมกล่อมในตัวซอสเวลาเราใส่ลงไปเนี่ยลูกค้าเขาจะไม่รู้หรอกว่าเราใส่อะไรในซอสนะครับแต่เขาทานแล้วมันอร่อยเขาก็กลับมาทานอีกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับทุกคนนะ เชฟเชาก็ สลับโชว์บางทีก็ เห็นไหมอย่างที่เอาหัวหอมมาวางซ้อนกัน2ตัวนะก็คือว่าเอาเหล้าญี่ปุ่นนะครับเหล้าญี่ปุ่นหยอดลงไปอันนี้เหล้าเป็นเหล้าแพงมากเป็นไม่ใช่เป็นเหล้าแรงมากทุกคนไม่ใช่แพง เหล้าถูกแต่ว่ามันแรงเพราะว่ามีแอลกอฮอล์เยอะ 90% ทีเดียวนะครับเวลามันถูกความร้อนมันจะไฟเข้าไปมันจะลุกเป็นไฟทันทีเห็นไหมทุกคนนะไอ้เหล้าพวกนี้ก็ดื่มได้นะครับเหมือนเหล้า สาโทบ้านเรานี่เองนะ มันก็จะมีความลุกเป็นไฟอยู่ประมาณสักไม่เกิน10วินาทีทุกคนเนาะไม่เกิน5วินาทีเพราะว่าถ้าเราใส่เหล้ามากนี่ก็เปลืองเหล้านะครับเปลืองงบประมาณนะครับเปลือง cost เปลืองต้นทุนการผลิตนั่นเองนะครับเราก็ต้องปริมาณพอสมควรนะครับคือไม่ให้มากเกินไปแล้วก็ไม่ให้น้อยเกินไปเพราะว่าถ้าแขกชอบมากๆนี่ก็ไม่ไหวนะครับเพราะว่าเรามันเปลืองมากแล้วก็ทำให้ทางบริษัทนี้มีกำไรน้อยทุกคนนะ อันนี้เชฟเชาให้เห็นว่าที่เกลือไก่3ชิ้นนะครับแล้วก็มีสเต็กกลมๆนี่คือสเต็กสันในนะครับอันนี้จะแพงหน่อยนะครับก้อนหนึ่งก็ประมาณ70 ดอลลาร์นะครับทุกคนไอ้ยาวๆที่เป็นสเต็กสีแดงๆยาวๆอันนี้ก้อนหนึ่งก็35 ดอลลาร์นะครับแต่ส่วนไก่นี่25นะครับเนี่ย 2 ชิ้นนะครับ อันนั้นก็คือ 4 ชิ้นไก่ 4 ชิ้นไก่สำหรับ2คนนะครับนะแต่ว่าสเต็กนี่1คน1ชิ้นนะครับ ก็จะมีข้าวผัดด้วย มีก๋วยเตี๋ยวแถมเส้นเหลืองนะครับ เส้นเหมือนเส้นบะหมี่หรือก็หมี่ซัวบ้านเรานี่แหละทุกคนนะ แล้วก็ เชฟเชาก็คลุกอันที่เอาไฟมาโยนใส่ก็คือว่าแก้เขินนั่นแหละเพื่อทำให้เหมือนว่าไฟลุกบนเนื้อนะอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็เป็นการเอาเหล้าเทลงไปแล้วก็จุดไฟใส่ให้แขกเขาดูว่าตกใจหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าอาหารนี่ก็มันก็จะไม่เสียรสชาตินะครับทุกคนเชฟเชาก็จะใช้เครื่องปรุงทั่วไปนี่แหละในการปรุงก็จะมีซอสญี่ปุ่นนะครับนะมีเนยมีเนยกระเทียมมีพริกไทยขาวพริกไทยดำนะครับมาให้ลูกค้าถ้าลูกค้าต้องการสุกมากก็ให้มันคลุกนานหน่อยนะครับก็คือปรุงนานหน่อยแต่ถ้าลูกค้าก็ต้องการสุกน้อยแล้วก็แป๊บเดียวแต่ถ้าลูกค้าต้องการดิบๆบางคนก็ดื่มไวน์ดื่มเบียร์นะครับเขาก็ต้องการดิบๆก็ไม่เป็นไรก็คือแป๊บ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 ก็เอาขึ้นได้เลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่สำหรับไก่ที่เห็นนะก็คือไก่สำหรับ2คนตอนนี้ไก่มันยังไม่สุกนะครับทุกคนไก่สุกช้านะครับระหว่างที่เรารอไก่สุกเราก็ต้องทำนู่นนี่นั่นถ่วงเวลาไปบางทีก็เอาผักมาผสมกับเนยก่อนเอาผักมาผสมกับซอสไว้ก่อนผักก็ยังไม่สุกเต็มที่มันยังไม่นิ่มนะครับยังแข็งๆอยู่ประมาณนี้เราก็ให้ผักสุกเต็มที่แล้วก็กลับมาถึงเวลาไก่เราก็ต้องตัดดูด้วยครับแหวกออกดูว่าไก่มันสุกถึงข้างในไหมไอ้ที่เป็นก้อนที่ตัดแล้วบางทีไก่ยังไม่สุกเราก็ต่อเวลาอีกนิดนึงนะครับถ้าสุกแล้วเราก็ใส่ซอสลงไปก็เสิร์ฟไปได้เลยก็จะมีเนยนะครับเนยกระเทียมมี เขาเรียกว่าซอสถั่วเหลืองนะครับที่ปรุงซอสญี่ปุ่นนั้นก็ใส่ลงไปก็ถึงเวลานะครับ ทุกคนเชฟเชาขอบคุณมากนะครับที่ได้สละเวลาชมคลิปจนจบนะครับถ้าพอใจชื่นชอบยังไงก็กดไลค์ให้เชฟเชาด้วยนะครับกด subscribe ให้ด้วยกดไลค์ให้ด้วยเป็นกำลังใจให้เชฟเชานะครับเชฟเชาในอาชีพเชฟนะครับเมื่อครั้งแรกๆที่เข้ามาเป็นเชฟก็เริ่มจากอาหารไทยนั่นแหละครับ ผัดไทยข้าวผัดแกงเขียวแกงแดง เมื่อเราทำนานๆไปแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนปรับไปว่าเราจะทำอาหารด้านไหนให้อร่อยจนกระทั่งเชฟเชาก็มายืนทำเทมปังยากิอาหารญี่ปุ่นนี่นะครับก็คือมันก็อร่อยดีนะครับทุกคนมันก็ให้ประสบการณ์ใหม่สำหรับเรานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเชฟเชาขอบพระคุณมากนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์นะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีก่อนเท่านี้นะครับ Goodbye นะครับ